น้อยพลางยืนกับประตู
อ่ะนะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องนะครับ
และจับผ้าที่คาดเอวไว้แน่น
อันนี้มาจากอุทัยธานี อันนี้นะฮะผมเพิ่งส่งกลับไปแล้วก็บังเอิญว่ากล่องมันกลับไปแล้วมันมีปัญหาแต่อย่าเพิ่งตัดสินนะครับ
ทางหลังเบาตัว เคลวิน คุณไปทำงานได้แล้วครับ
เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่า
ตรงหน้าเคลวินเสียงเงียบนิ่ง
ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับ พอดีว่าเจ้าของกล่องใบนี้
ก่อนจะยื่นนามบัตรให้ดู
ค่อนข้างจะงอแงสักนิดนึงนะครับงอแงสักนิดนึง
ผมมารับคุณเคลวินไปทำงานตามที่หัวหน้าสั่งครับ
คือผมจะอธิบายเลยว่าไอ้กล่องใบนี้นะฮะ
โปรดแต่งตัวให้เรียบร้อยและตามผมมาด้วยครับ
มันมีสาเหตุของการพัง
เขาเอ่ย
อ่ะผมลืมบอกว่ากล่องใบนี้
พลางจ้องมาที่เคลวินอย่างไม่ละสายตา
เขาส่งกลับมาเพราะว่าอาการปั๊มติ๊กมันค้างนะครับ ปั๊มติ๊กมันค้าง
เชี่ย นี่เรื่องจริงเหรอวะเนี่ย
แล้วก็ในวันแรกที่เขาส่งมาเนี่ยก็คือปั๊มติ๊กมันค้างเหมือนกัน
เคลวินพูดอย่างตะลึง
แล้วพอเอากลับไปใส่ เขาบอกว่าปิดเปิดกุญแจได้สองครั้ง
พลางปิดประตูใส่หน้าอีกฝ่ายแรงๆก่อนจะรีบไปแต่งตัวให้เรียบร้อยด้วยความตื่นเต้น
นะครับ หรือว่าสตาร์ทด้วยแหละแล้วก็ปั๊มติ๊กมันค้างอีก แต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่านะครับ
กูมีงานแล้วเว้ย
เอ่อ ปั๊มติ๊กเขาอะ ถามไปถามมานะครับ
ชายหนุ่มเอ่ยอย่างดีใจ
มันไปจบตรงที่ปั๊มติ๊กมันเป็นปั๊มติ๊กแต่ง
พลางเปิดประตูไปอีกครั้ง และก็พบว่าชายคนนั้นที่ยังยืนอยู่ที่เดิมด้วยท่าทีสงบนิ่ง
แล้วพอดีว่าปั๊มติ๊กเนี่ยมันเป็นปั๊มติ๊กแต่งที่ค่อนข้างที่จะกินกระแสด้วย
ไม่แม้แต่จะขยับตัวเลย
นะครับ ก็นั่นแหละมันคือปัญหาเลยที่ทำให้กล่องมันมีปัญหานะครับ
เชิญครับ
ก็เบื้องต้นผมก็แนะนำให้ให้กับ
อีกฝ่ายเอ่ย พลางเดินนำไปที่รถ
น้องเจ้าของกล่องเนี่ยไปหาปั๊มติ๊กเดิมนะครับมาใส่
ก่อนที่จะเปิดประตูให้
นะครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ถ้าจะใส่ปั๊มติ๊กแต่งก็พยายามหาดีเลย์ที่มันไม่กินกระแสครับ
ก่อนที่จะขึ้นไปนั่งบนรถ
อ่ะเดี๋ยวผมลองปิดเปิดให้ดู
และตามด้วยอีกฝ่ายที่นั่งลงฝั่งคนขับ
นี่มันไม่ค้างอะนะ
ก่อนจะขับรถออกจากห้องแถวไปอย่างรวดเร็ว
ผมปิดเปิดสวิตช์นะ เนี่ยครับ มันก็ไม่ค้างอะครับ
เคลวินมองไปรอบๆด้วยสายตาที่ไม่ค่อยไว้วางใจเท่าไหร่นัก
อันนี้ผมเปลี่ยนให้แล้วนะผมทำให้แล้ว
ก่อนจะเลื่อนมาจับจ้องไปทางชายร่างสูงคนนั้น
งอแงจัดครับ โอเค
ที่กำลังซิ่งอยู่หลังพวงมาลัยอย่างเร่งรีบ
เนี่ยครับ
เอ่อคือว่า
แล้วก็อีกเรื่องนะคือกรณีที่กล่องส่งมาซ่อมไฟไม่ออกคอยอะไรพวกเนี้ย
เราไปทำงานกันนะครับ เคลวินเอ่ยถามอย่างสงสัย
หลังจากที่ซ่อมไปแล้วอ่ะผมแนะนำว่านะครับ
อีกฝ่ายนิ่งเงียบ
ให้ไปเปลี่ยนคอยด้วย
ไร้การตอบรับใดๆถ้าเห็นด้วยตอนรถของทางเกอร์
อย่าไปใช้พวกคอยสีคอยแต่งนะครับเพราะว่าไอ้พวกคอยสีคอยแต่งมันกินกระแสครับ
แต่ก็รู้สึกแบบไม่เป็นเท่านั้น
แล้วก็เหมือนกันนะไอ้พวกปั๊มติ๊กแต่งเนี่ยมันกินกระแส พอมันกินกระแสเสร็จปุ๊บ มันก็ผลลัพธ์ที่ได้มันจะเป็นแบบนี้ครับ กล่องมันพัง ต่อให้เราไม่ซ่อมกล่องใหม่นะ ต่อให้เราไม่ซ่อมกล่องตัวนี้ แต่เราไปซื้อกล่องใหม่มาใส่ เราก็หนีปัญหานี้ไม่พ้นหรอก เรื่องของไฟไม่ออกคอย เรื่องของปั๊มติ๊กค้างเนี่ย มันหนีไม่พ้นจริงๆฮะ อันเนี้ย นะครับ โอเค ส่วน ส่วนใบนี้นะ คือผมจะคิดเขาแค่ค่าส่งกลับ หกสิบบาท นะครับ แค่ หกสิบ บาท แต่ถ้ารอบหน้ายังมีรอบที่สามอีกเนี่ย คือมาผมก็จะคิดราคาเดิมก็คือราคาเต็มส่วนใบนี้ผมคิดไป
ลง
เอ่อ เก็บปลายทางด้วย ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย หกร้อยหกสิบ บาท หรือ หกร้อยแปดสิบ บาทนี่แหละ แต่ถ้าเขาโอนเงินก็คือผมจะคิดอยู่แค่ หกร้อย นะครับ โอเค
รถดับ
ปลายทางก็บวกเพิ่มไหมครับหกสิบถึงแปดสิบ
ซิ่งไปจากชายฝั่งแห่งหนึ่ง
บาท มันอยู่ที่ระยะทางด้วย
ก่อนที่อีกฝ่ายจะเป็นคนเปิดประตูให้
เพราะบางทีเขาส่งมาจาก เชียงรายอะไรพวกนี้ก็
เสียงเคลวินสะดุ้งเฮือก
ภูเก็ตแล้วก็
ก่อนจะมองไปรอบๆตัว
อะไรนะ ไอ้
และพบว่าเคลวินอยู่ที่ชายฝั่งที่ไหนสักแห่ง
สุราษฎร์ธานีเกาะสมุยครับ ค่าส่งมันจะต้องบวกเพิ่มไป
เพราะตอนนั้นก็เผลอหลับเป็นลืมตา
นะครับ โอเคฮะ ตามนี้ฮะ
ตอนนี้เขาไม่รู้เลยว่าตัวเองอยู่ที่ไหน
ก็ใช้ได้ปกติแล้ว เดี๋ยวผมปิดเปิดสวิตช์ให้ดูใหม่
ต่อจากนี้ เราจะนั่งเรือเพื่อไป ยังจุดหมายของคุณนะครับ
ผมไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงชัดเจนไหมนะ
ชายตรงหน้าเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่ง พลางเดินนำไปยังเรือยนต์ลำเล็กลำหนึ่งที่จอดอยู่เทียบท่า เขาจึงเดินตามไปอย่างงงๆ
โอเคฮะ
พลางมองรอบๆเพื่อสังเกตว่ามีอะไรที่น่าสงสัยหรือเปล่า
เอาตามนี้แล้วกันเดี๋ยวก็ส่งกลับนะครับหลังสงกรานต์พอดีวันนี้มันเป็นวันที่
นี่นายจะไม่หลอกพาผมไปฆ่าใช่ไหม
สิบเท่าไหร่วะ
เคลวินเอ่ยถาม
สิบสี่ เดี๋ยวหลังประมาณวันที่สิบห้า
โดยฝ่ายหน้าเงียบ
สิบหกครับเดี๋ยวผมก็ส่งกลับ
ไม่มีใครเอ่ยสนทนาใดๆ
โอเคฮะตามนี้ฮะถ้าใครมีก็ส่งเข้ามาฮะ
มีเพียงเสียงที่ดังกระหึ่มของเครื่องยนต์ใบพัดเรือ
สำหรับกล่องเวอร์ชันนี้ก็ คำเดิมครับใครไม่ซ่อมผมซ่อมแล้วกัน
ที่กำลังพาพวกเขาทั้งสองคนโลดแล่นไปตามท้องทะเลที่มืดมิดในยามค่ำคืน
โอเคฮะ อ่าลืมบอกกล่องเวอร์ชันนี้ผมรับซ่อมอยู่สามอาการก็คือไฟไม่ออกคอยปั๊มติ๊กค้างนะครับปั๊มติ๊กไม่ติด
เคลวินสอดส่องสายตาไปรอบๆเพื่อสำรวจหาท่าทีที่ไล่ไปในตัว
เอ่อแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือกล่องช็อตอันนี้ก็รับเลยนะฮะสำหรับกล่องช็อตกล่องเปิดไม่ติดฟิวส์ขาด
เผื่อจะว่าเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น
ใส่กล่องก็ฟิวส์ขาดส่งมาได้เลยฮะ
เพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น
รับหมดครับ อ่าแถมครับ
ถึงแล้วครับ
ไม่ค้างนะครับโอเคฮะไปแล้ว
ชายสูงตรงหน้าเอ่ยขึ้น ก่อนจะจอดเรือเทียบท่า